วันนี้เนื่องจากฝนตกหนักนะครับ ว่าจะออกไปซื้อเส้นสปาเกตตี้นะครับ เลยไม่ได้ไปนะ ภรรยาเลยทำพาสต้าเส้นสดนะครับทำเองเลยครับผม อร่อยมากครับ มันจะออกนุ่มความหนาของมันก็จะออกกรุบนิดๆนะครับ เมื่อมาใส่กับคาโบนาร่าปลาทูน่านะครับ นี่ภรรยาก็ทำเองนะครับ ผมซื้อวิปปิ้งครีมเนาะที่เขาลดราคานะครับ มาก็ไม่รู้จะทำอะไรภรรยาก็ทำสองมื้อละอร่อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นซอสแดงหมูสับนะครับใส่ออริกาโน่นะฮะก็กินกับเส้นพาสต้าเส้นสดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เอาออกไทยๆนะครับ กินกับข้าวเหนียวได้ข้าวสวยแล้วก็เส้นพาสต้าได้เช่นเดียวกันนะครับ น้ำพริกหมูนะครับ โอเค ก็ออกมารวมๆเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ทำครั้งแรกก็อร่อยเลยนะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยกว่าไปซื้อเส้นสปาเกตตี้หรือพาสต้ามาต้มกินนะครับ โอเค